ช่วงนี้ที่กำลังเข้าสู่ปลายปี สองพันยี่สิบห้า หนังบล็อกบัสเตอร์ช่วงนี้น้อยลงมากครับ คือก็ตอนนี้กำลังเข้าสู่ที่ว่า ฤดูกาลของหนังรางวัล หนังรางวัลจะถูกเข้ามาฉายค่อนข้างบ่อยขึ้น เป็นปกติครับ แล้วเป็นทุกปี ซึ่ง มีหนังเรื่องนึงครับที่เพจหนังรีวิวช่วงนี้อวยกันเยอะมาก ชมกันเยอะมาก ซึ่งไม่คิดจะดู เอาจริงๆก็ไม่คิดจะดูเฉยๆ แต่ว่าเห็นเขาบอกว่าสุดยอดมากก็เลยลองไปดูครับ นั่นก็คือ One Battle After Another หรือหนึ่งศึกครั้งแล้วครั้งเล่า ภาพยนตร์อาชญากรรมครับ จากผู้กำกับมากฝีมือและมากหลายรางวัลอย่าง พอล โทมัส แอนเดอร์สัน จาก There Will Be Blood Magnolia และ The Master กับเรื่องราวของกลุ่มนักปฏิวัติครับ ที่ทำการปลดแอกผู้ตั้งถิ่นฐานผิดกฎหมาย และมีความเกี่ยวข้องกับนายพลฝั่งศัตรูที่จะตามล่าเหล่ากลุ่มปฏิวัติในอีกหลายปีต่อมาครับ โดยหนังจะเน้นไปที่ตัวบ๊อบเฟอร์กูสัน หนึ่งในอดีตนักปฏิวัติที่ต้องช่วยลูกสาวที่ถูกตามล่าโดยอดีตศัตรูของเขาเอง หนังเรื่องนี้ครับ นอกจากผู้กำกับจะมากฝีมือแล้ว นักแสดงในเรื่องนี้ก็มากฝีมือเหมือนกัน ก็คือ เลโอนาร์โด ดิคาปิโอ ชอนเพน เบเนซิโอ เดลโตโร และนักแสดงใหม่อย่าง เชส อินฟินิตี้ จากซีรีส์ Apple ครับ อย่าง Presume Innocent อ่านผิดบอกได้นะ <laughs> อ่านผิดเม้นได้นะครับ ผมพูดในที่นี้ว่ามันคือหนังเรื่องแรกของ พอล โทมัส แอนเดอร์สัน ครั้งแรกครับที่ผมได้ดู คือผมรู้จักหลายเรื่องครับ ผมรู้จัก There Will Be Blood อ่า Magnolia The Master อะไรอย่างเงี้ย คือแต่ก็ ไม่เคยดูสักเรื่องครับ ผมไม่เคยดูกับหนังเขาสักเรื่องเลย คือขนาดพูดขนาดช่วงที่ช่วงที่อัดอยู่เนี่ย ผมยังจำสับสนกับ Paul ดับเบิลยู เอส Anderson อยู่เลยอะ <laughs> ไอ้ผู้กำกับ Resident Evil อะ เออ ผมยังจำสับสนอยู่เลยอะ เป็นครั้งแรกในการชมหนังของ Paul Thomas Anderson ครับ ก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าท้าทาย เพราะว่าผมไม่เคยดูหนังเขาเลย ก็ เหมือนไม่รู้ว่ามันจะโดนเส้นเราหรือเปล่า เพราะว่าที่มันผ่านมาจากที่ผมเห็นหนังหลายๆเรื่องเขารู้สึกว่าดูค่อนข้างยากอะ มัน slow burn มากค่อนข้างยาก จะเหมาะกับเราหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ จนหนังฉายไปได้สักพักครับ กระแสแรงมาก กระแสบ้านเรามันไม่ได้แรง มันไม่ได้แรงถึงขนาดที่ว่าจะแบบโลงแตกอะไรอย่างนี้ แต่ปากต่อปาก เยอะ ผมเลยรู้สึกแบบ เออ น่าสนใจว่ะ เห็นเขาบอกว่ามันดูง่ายครับ เห็นเขาบอกว่าหนังมันดูง่าย หนังมันแบบว่า ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมาย อะไรอย่างนี้ แล้วก็เป็นหนังคุณภาพออสการ์แน่นอน ก็เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างใจชื้นนะ ถ้าแบบเออ มองผิวเผินใจชื้นว่าแบบเอ้ยเฮียกูอาจจะแบบ มันอาจจะโดนเส้นกู อะไรอย่างนี้ เห็นตัวอย่างด้วยแหละ ก็รู้สึกแบบโหแม่งคือ เหมือนหนังอาชญากรรมเข้มข้นสักเรื่องนึง อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเออน่าสนใจ จนได้ไปดูครับ ดูหลังชาวบ้านเขาด้วย ผมเพิ่งดูเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยแหละครับจากนับจากวันที่อัดนะ ก็ผมพูดได้ครับหลังจากที่ดูแล้วก็คือ มันดูง่ายอย่างที่เขาว่าจริงครับ แต่ สิ่งสำคัญเรื่องนี้ที่มัน พูดโดยรวมว่า ผมจูนไม่ติดครับ หนังดีครับหนังดูง่ายแต่ผม จูนไม่ติดกับหนังว่ะ คือหนังมันหนังค่อนข้างต่อไม่ค่อยต่อติดกับผมเลยครับ มันไม่หลับเว้ยมันไม่หลับมันไม่น่าเบื่อ แต่อารมณ์ร่วมแม่งไม่มีเอออารมณ์ร่วมแม่งไม่มี แต่ฉากที่เขาพูดกันนะครับว่าฉากช่วงท้ายนี่คือสุดยอดมากสนุกสัสๆใช่ครับแม่งโคตรระทึกเลยอ่ะ เออแม่งระทึกจริงๆสมคำล่ำลือ แต่ผมจูนไม่ติดมันสักนิด แต่ถ้าให้ผมพูดแบบ first impression นะครับก็คือรวมๆก็คือ ผมจูนกับหนังไม่ติดพอสมควรครับแต่บางส่วนมันก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ได้มันดูได้ครับไม่เสียหายโดยรวมหนังเรื่องนี้ดูได้ไม่เสียหายครับ แต่ถ้าใครชอบพวกหนังแบบว่าหนังการเมืองหรือ รู้จักหนังรู้จักการเมืองระบบการเมืองบ้านเขาหรือสถานการณ์การเมืองบ้านเขาผมว่าเรื่องนี้น่าจะเหมาะกับพวกคุณ อืมผมว่าน่าจะน่าจะเหมาะนะครับ แต่ถ้าในส่วนตัวผม จูนไม่ติดจูนไม่ติดเลย <laughs> นั่นแหละมาในส่วนของข้อดีกันครับก็คือ หนังเรื่องนี้บอกเลยว่ามันสมเป็นหนังรางวัลครับคือแบบหนังสมเป็นหนังรางวัลเลยอะ อย่างแรกที่ผมจะบอกก็คือนักแสดงครับผมบอกเลยว่า แค่จากชื่อแม่งก็สุดยอดแล้วอะสุดยอดจริงๆครับ โดยเฉพาะนักแสดงคนหนึ่งก็คือชอนเพนในบทของนายพลสตีเฟนล็อกจอล เป็นตัวร้ายของเรื่องนี้แหละซึ่งเป็นการแสดงที่ดูรู้สึกว่า แม่งเป็นตัวร้ายที่แบบอันตรายดุมีเอกลักษณ์แล้วก็ มันมีความตลกร้ายอ่ะมันมีความตลกร้ายในสถานการณ์ของหนังนะ คือแต่แต่แต่โดยตัวมันจริงๆแม่งค่อนข้างแบบเออแม่งอันตรายสมชื่อมันดูอันตรายแบบ เราไม่ควรจะไป เข้าใกล้มันอะ นั่นแหละผมรู้สึกว่าเชี่ยแม่ง มันดูเป็นตัวร้ายที่ เออน่าสนใจโดยนักแสดงด้วยแหละมันเลยเล่นดีด้วยตัวชอนเพนเล่นดีมากครับผมว่า ติดโผแน่นอนกับ เวทีออสการ์ สมทบชายยอดเยี่ยมผมว่ามาแน่ได้เข้าชิงแน่นอน อีกหนึ่งคนครับที่ผมจะ ไม่พูดไม่ได้ครับก็คือนักแสดงใหม่อย่าง Chase Infiniti นะครับ ผมบอกเลยว่า เกินคำว่านักแสดงใหม่ครับเกินคำว่านักแสดงที่เล่นซีรีส์ไป ครับเกินไปมากคือผมรู้สึกว่าเขาเล่นไม่ตื้นเขินเลยอ่ะมันไม่มีอะไรติอ่ะคือแบบ เขาเล่นดีจริงๆเว้ยคือรู้สึกว่ามันเล่นถ้าเล่นกับนักแสดงเบอร์ใหญ่เล่นกับลีโอนาร์โดเล่นกับชอนเพนอะไรอย่างเงี้ยเล่นกับเบเนซิโอเดโตโรอ่ะผมรู้สึกว่าเขาเล่นมันดู ไม่รู้สึกว่าตะกุกตะกักในความว่านักแสดงใหม่ สายตาลีลาการแสดง การส่งอารมณ์ส่งบทกันผมรู้สึกว่าเขาเล่นเล่นถึงอะครับเล่นถึง ไม่ดูตื้นเขินอะเออ จะพูดยังไงดีก็ประมาณเนี้ยแบบว่า เล่นดีจริงๆด้วยเล่นดีจริงๆเล่นเทียบนักแสดง คนอื่นได้เลย อีกหนึ่งข้อดีหนึ่งเรื่องครับที่ผมจะบอกแต่ว่า พูดไงดีอะ ก็คงเป็นอีกหนึ่งข้อดีที่ใน ข้อเสียตรงนั้นนะครับก็คือจริงอยู่ครับที่ผมจูนไม่ติดกับหนังใช่ผมจูนไม่ติดแต่สิ่งที่ตกตะกอนได้จากเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าแก่นสารเรื่องราวของเรื่องนี้ มันต้องการจะสื่อโลกของความเป็นจริงอะครับที่ บ้านเขาจะบ้านเขาหรือหลายที่อาจจะต้องเผชิญหรือเผชิญไปแล้วก็คือในด้านของการเมืองเช่นเดียวกับในหนังครับ ถ้าเปรียบหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องราวจริงผมมองว่ามันคือ ผมมองว่ามันจะคือวงจรที่มันยังมีอยู่ต่อไป มันคือเรื่องของสองฝ่ายที่ต่อสู้ด้วยอุดมการณ์ที่ต่างกันและความรุนแรงที่ตามมาครับห้ำหั่นกันจนกว่าจะตายกันไปข้างนึง แล้วถ้าการต่อสู้มันไม่จบลงเลย คนที่จะซวยคนต่อๆไปก็คือ รุ่นลูกรุ่นหลานครับที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่แล้วก็ต้องมา มัดมือต่อสู้กับคนรุ่นก่อนๆหรือก็ต้องรับอุดมการณ์นั้น เพื่อจะต่อสู้เพื่ออุดมการณ์ของพวกพ้องอะไรอย่างนี้ กลายเป็นการส่งต่ออุดมการณ์อย่างไม่ทันตั้งตัวเหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้ครับ ก็คือตามชื่อเลยครับคือหนึ่งศึกครั้งแล้วครั้งเล่าแบบที่ผมเข้าใจนะอันนี้แบบที่ผมเข้าใจแม่งสมชื่อเลยอ่ะ อันนี้คือความเห็นที่ว่าผมตกตะกอนจากหนังเรื่องนี้นะนี่แหละหนึ่งในข้อดีที่รู้สึกว่ามันมีใน ความจูนไม่ติดของผมผมรู้สึกว่าผม ตกตะกอนหนังได้ว่าเออ แม่งคือหนึ่งศึกครั้งแล้วครั้งเล่าจริงๆผมเลยรู้สึกว่าเรื่องนี้แม่งคือออสการ์ชัวร์ๆครับสักรางวัลผมว่ามันต้องได้สักรางวัล ส่วนในเรื่องของการสร้าง emotional กับคนดูก็คือโอ้ผมโอเคนะครับผมโอเคผมโอเค ก็คือแม่งมันทั้งตลกร้ายความระทึกขวัญแม่งก็ยังมี แต่ถามว่ามันเป็นหนังอาชญากรรมอะครับคุณ อืม ที่ผมยังจะบอกว่าตอนท้ายนี่ผมอยากให้คุณดูนะคือถ้าใครไปดูแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยคืออยากให้ดูนะแม่งระทึกสัตว์ ระทึกจริงๆผมผมยอม มาในส่วนของข้อติครับ ที่บอกไปข้างต้นนั่นแหละครับก็คือผมจูนไม่ติดกับหนังเรื่องนี้ครับ ไอ้นี่ขนาดกูจูนไม่ติดนะเนี่ยอันนี้กูพูดตรงๆนี่ขนาดกูจูนไม่ติดกูยัง <laughs> กูยังพูดแก่นสารได้ขนาดเนี้ย <laughs> นั่นแหละ คือ สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อติก่อนหน้าเนี่ยคือ ผมนั่งคิดหลายๆนั่งคิดมาประมาณเป็นวันนะครับว่าแบบข้อติของเรื่องนี้มันคืออะไรวะ พยายามหามาก พยายามหามากคือแบบมันหายากอะคุณ มันจะมีข้อใหญ่ๆก็คือผมจูนไม่ติดกับหนังก็แค่นั้น แต่ผมมานั่งคิดได้ครับ คือ หนังดำเนินเรื่องไวมากครับ หนังมีความยาวประมาณสองชั่วโมงสี่สิบนาทีครับ เกือบสามชั่วโมง ซึ่งถือว่ายาวมาก ยาวมากนะครับ แต่มันมันดำเนินเรื่องไว เดินเรื่องไว ผมไม่ทัน เออ น่าจะเป็นอีกหนึ่งข้อติที่ผมรู้สึกว่าเป็นที่ผมเหมือนกันก็คือผมจูนไม่ติดด้วย แล้วก็ หนังมันเร็วครับ คือแบบมันผมตามไม่ทันกับเนื้อเรื่องของมันอะพยายามต้องตามไม่ทัน พยายามต้องตามไม่ทันด้วย มันเลยรู้สึกแบบว่า โอ้โห แม่ง มัน มันจับใจความค่อนข้างจะยาก ถ้า ถ้าจับใจความแบบว่าหนังต่อหนังนะครับ คือมันจับใจความค่อนข้างยาก ไปไม่ค่อยทัน อะไรอย่างนี้ นั่นแหละคือข้อติ นี่ข้อติน้อยมากนะเนี่ย ถามจริงมันเป็นหนังที่ดี ผมพูดกับโดยรวมก็คือ ไอ้หนึ่งศึกครั้งแล้วครั้งเล่าเป็นหนึ่งในหนังที่ ดีในด้าน production ดีในทุกองค์ประกอบ แต่แค่มันไม่จูติดกับผมอะ เออ แต่ผมรู้สึกว่า เออ คนชอบเยอะมากเลยนะ ดูมาหลายวันแล้ว ผมเห็นมาหลายวันแล้ว คือในเพจหนังหรืออะไรพวกเนี้ย คนอวยเยอะมาก คนชอบเยอะมาก ผมก็รู้สึกว่า เออ คนอื่นชอบนะ ผมรู้สึกว่า เอ้ย ก็ ก็โอเค มันก็โอเค แต่ แต่แค่ว่าผม แค่แค่ว่า มันไม่เท่ากับคนอื่นที่แบบรู้สึกว่ามันไฮป์จริงๆ มันดีจริงๆ เออ ผมก็ <laughs> ไม่ได้จะว่า ไม่ได้จะว่าแบบว่า แทงสวนนะ แต่แบบความรู้สึกผมอย่างนี้จริงๆ คือ คือมันหนังมันก็ดี แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดที่คนเขาพูดกัน และสำหรับ One Battle After Another หรือหนึ่งศึกครั้งแล้วครั้งเล่า ผลงานใหม่จาก Paul Thomas Anderson นำแสดงโดย Leonardo DiCaprio Sean Penn Benicio del Toro และ Chase Infiniti ผมให้โดยรวมว่าอาจจะไม่ใช่ภาพยนตร์ที่ต่อติดกับผมมากเท่าไหร่ แต่ในมุมมองของคนดูแก่นสารของหนังที่สื่อไป มันจะถูกพูดถึงในหลายๆมุม อย่างแน่นอน และนี่คือทั้งหมดครับของ One Battle for Mana เอ้ย One Battle After Another เป็นชื่อที่ เรียกยากยาก ผมเรียกไอ้เหี้ยกว่าจะเรียกได้นี่ที่แบบ กว่าจะเรียกชัดถ้อยชัดคำอย่างนี้แม่งคือแบบ One Battle for Another One Battle เหี้ยอะไรเยอะเยอะชิบหาย เรียกยากนะครับเรื่องเนี้ย <laughs> ผมเลยเรียกแบบหนึ่งศึกครั้งแล้วครั้งเล่าเหี้ยง่าย อืมก็โดยรวมทั้งหมดจะมีประมาณนี้ครับ วันนี้มาสั้นๆนะ ที่ผ่านๆมาคือ เกินเกินชั่วโมงอ่ะ เอ้ย ไม่ได้เกินชั่วโมง เกินสามสิบนาทีอ่ะ ก็วันนี้มาสั้นๆครับ ก็ หลังจากนี้จะมีอะไร เออ ตอนนี้ช่วงนี้กำลังตัดเอลคามิโนอยู่ ครับ ตัดเอลคามิโนอยู่ไม่นานเกินรอมาแน่ แล้วก็ ผมว่าผมจะดูเชนซอแมนว่ะ นี่ครับไอเชนซอแมนก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คนก็อวยกันเยอะ คนก็ชมกันเยอะนะครับ ก็ อยากดูอยากดู ผมอยากดู แต่คืออ่านแล้ว ผมก็เลยรู้สึกว่าตัวเลเซ่ใน Chainsaw Man The Movie ผมรู้สึกว่า ไม่ได้อินอ่ะ คือถามว่าอินไหมก็ ไม่อินแหละ แต่ก็ไม่ได้อินขนาดนั้น ก็เลยอาจจะดูอาจจะดูเดี๋ยวว่ากัน ครับ ก็โดยรวมจริงประมาณนี้ครับ หากคุณยังไงกับหนังเรื่องนี้ คนที่ดูแล้วมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้ครับ สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้ครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและรับฟังครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ